เดือดแล้วนำกระเจี๊ยบเขียวลงแล้วนับ1 ถึง 10เอาขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธี การลวกกระเจี๊ยบเขียวกินค่ะ แล้วก็มาบอกประโยชน์และสรรพคุณของกระเจี๊ยบเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยที่บ้านแม่มะลิซ้อนที่โคราชจังหวัดนครราชสีมาเรียกว่าถั่วลื่นค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปลวกหรือไปแกงไปทำกับข้าวเนี่ย พอโดนความร้อนแล้วกระเจี๊ยบเขียวจะลื่นๆแล้วก็มีเมือกออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องประโยชน์และสรรพคุณของกระเจี๊ยบเขียวนะคะ สรรพคุณของกระเจี๊ยบเขียว ฝักของกระเจี๊ยบเขียวจะมีเส้นใยสูงมาก จึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้โดยช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดดูดซึมน้ำตาลจากลำไส้ให้คงที่ กระเจี๊ยบเขียวจึงเป็นผักที่เหมาะอย่างมากสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานนะคะ เส้นใยของกระเจี๊ยบเขียวยังช่วยกำจัดไขมันปริมาณสูงที่น้ำดี ซึ่งจะช่วยลดไขมันและคอเลสเตอรอลได้ คล้ายกับการกินยาลดไขมันและคอเลสเตอรอลค่ะ ช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกายและช่วยลดคอเลสเตอรอลโดยเส้นใยของกระเจี๊ยบเขียวจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้โดยการจับกับน้ำดี ซึ่งมักจะจับกับสารพิษในร่างกายต้องการขับถ่ายที่ถูกส่งออกมาจากตับ และสารเมือกในฝักของกระเจี๊ยบเขียวยังช่วยจับสารพิษเหล่านี้ ซึ่งการจับกับน้ำดีนี้จะเกิดในลำไส้และขับออกมาทางอุจจาระทำให้ไม่เหลือสารพิษตกค้างในลำไส้ ฝักของกระเจี๊ยบเขียว ใช้เป็นยาระบายอ่อนๆได้ การรับประทานฝักกระเจี๊ยบเขียวเป็นประจำนะคะ จะช่วยรักษาโรคกระเพาะอาหาร เยื่อบุกระเพาะอาหารและลำไส้อักเสบ ช่วยในการทำงานของระบบขับถ่าย จึงช่วยในการขับถ่ายทำให้ถ่ายอุจจาระได้คล่อง ป้องกันอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี และช่วยในการทำงานของระบบดูดซึมสารอาหาร ช่วยสนับสนุนการขยายพันธุ์ของแบคทีเรียที่มีประโยชน์ การรับประทานผลของกระเจี๊ยบเขียวเป็นประจำช่วยลดความเสี่ยงของโรคแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ป้องกันมะเร็งกระเพาะอาหารและลำไส้ใหญ่ ในฝักของกระเจี๊ยบเขียว จะเป็นเมือกจำพวก แพคทิน และกัมที่มีคุณสมบัติช่วยในการเคลือบแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ โดยป้องกันไม่ให้เกิดการลุกลามของแผลเป็นอย่างดี และยังช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุสำคัญของ การเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ค่ะ เมื่อเมือกในผลในฝักของกระเจี๊ยบเขียวช่วย เคลือบกระเพาะอาหารทำให้ กระเพาะไม่เกิดการระคายเคืองนะคะ ช่วยทำให้อาหารถูกย่อยในลำไส้ได้ สะดวกยิ่งขึ้น ช่วยแก้บิด ด้วยการใช้ผลแก่นำมาบด เป็นผงผสมกับน้ำดื่ม แก้อาการบิดได้นะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องของโรคกระเพาะ หรือช่วย ผู้ป่วยที่มีเยื่อ บุกระเพาะ ลำไส้อักเสบ ช่วย แก้อาการกรดไหลย้อนกลับด้วยการนำฝักของกระเจี๊ยบเขียว มากินแล้วก็มาต้มในน้ำเกลือ กินแก้อาการได้นะคะ ฝักของกระเจี๊ยบเขียวเนี่ย ช่วยขับพยาธิตัวจี๊ดด้วยนะคะ ด้วยการรับประทานกระเจี๊ยบเขียวติดต่อกันเป็นเวลาอย่างน้อย 15 วัน หรือ สำหรับบางรายต้องรับประทานเป็นเดือน รับประทานผลของกระเจี๊ยบเขียว รับประทาน เป็นน้ำพริก กินเป็นแกงนะคะ ช่วยรักษา ช่วยขับพยาธิตัวจี๊ดนะคะ การรับประทานฝักกระเจี๊ยบเขียวเป็นประจำนะคะ ยังช่วย บำรุงตับได้ด้วย เดี๋ยวเรามาทราบประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวกันนะคะ ฝักอ่อนหรือผลอ่อนใช้เป็นผักจิ้มน้ำพริกรับประทานโดยนำมาต้มให้สุกหรือย่างไฟก่อนหรือนำมาใช้ทำแกงต่างๆ เช่น แกงส้มแกงเลียงแกงจืดใช้ใส่ในยำต่างๆ ใช้ชุบแป้งทอดทำเป็นสลัดหรือซุปก็ได้ เมนูของกระเจี๊ยบเขียว เช่น แกงส้ม กระเจี๊ยบเขียว แกงจืดกระเจี๊ยบเขียวยัดไส้ แกงกะหรี่ปลาใส่กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวผัดผงกะหรี่ ผัดเมล็ดกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวผัดขิงอ่อน ห่อหมกกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบต้มกะทิปลาสลิด ยำกระเจี๊ยบเขียว และกระเจี๊ยบเขียวชุบแป้งทอด สลัดกระเจี๊ยบเขียว ชากระเจี๊ยบเขียว สำหรับชาวอียิปต์นะคะ มักใช้ผลกระเจี๊ยบเขียวรับประทานร่วมกับเนื้อสัตว์ หรือนำมาใช้ในการปรุงสตูน้ำมัน เนื้อน้ำข้น สตูผัก หรือนำไปดอง ส่วนในประเทศสหรัฐอเมริกา ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาจะใช้ผลอ่อนนำมาต้มเป็นสตูกับมะเขือเทศที่เรียกว่ากัมโบ หรือทางตอนใต้ของอินเดียนะคะ จะนำผลกระเจี๊ยบมาผัดหรือใส่ซอสข้น ส่วนชาวฟิลิปปินส์จะใช้กินเป็นผักสดและนำมาย่างกิน และชาวญี่ปุ่นจะนำมาชุบแป้งทอดกินกับซีอิ๊วค่ะ ดอกอ่อนและตาดอกสามารถนำรับประทานได้เช่นกันนะคะ ใบตากแห้งนำมาป่นเป็นผงใช้โรยอาหารช่วยชูรสรสชาติอาหารได้ค่ะ ฝักที่นำมาตากแห้งแล้วสามารถนำมาใช้เป็นชาไว้ชงดื่มได้ เมล็ดกระเจี๊ยบนำมาคั่วแล้วบดสามารถมาใช้เป็นเมล็ดกาแฟได้หรือนำมาใช้ในการแต่งกลิ่นกาแฟค่ะ ใบกระเจี๊ยบเขียวนำมาใช้เป็นอาหารวัวหรือใช้เลี้ยงสัตว์ได้ กากเมล็ดมีโปรตีนมากเหมาะสำหรับเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ ในประเทศอินเดียมีการใช้เมล็ดกระเจี๊ยบเพื่อไล่ผีเสื้อที่มาเจาะผ้า ในประเทศอินเดียโรงงานผลิตน้ำตาล บางแห่งมีการใช้เมือกจากต้นนำมาใช้ในการทำให้น้ำอ้อยสะอาดนะคะ เปลือกต้นกระเจี๊ยบเขียวแม้ว่าจะไม่เหนียวมากนักก็สามารถนำมาใช้ทอกระสอบทำเชือกตกปลา ตะข่ายดักสัตว์ ใช้ถักทอเป็นผ้าได้ หรือทำเป็นกระดาษลังก็ได้นะคะ กระดาษลัง เมือกจากผลกระเจี๊ยบสามารถนำมาใช้เคลือบกระดาษมันได้ กระเจี๊ยบเขียวเป็นพืชที่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี จึงเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญสำหรับเกษตรกรไทยนะคะ เนื่องจากต่างประเทศมีการสั่งซื้อกระเจี๊ยบเขียวจากประเทศไทยนี่ปริมาณเยอะมากหลายล้านบาท โดยบริษัทก็จะ ทำโครงการปลูกกระเจี๊ยบเขียวอย่างครบวงจรร่วมมือกับเกษตรกรไทยในหลายพื้นที่ช่วยกันปลูกเพื่อส่งออกนะคะ สำหรับในต่างประเทศมีการนำกระเจี๊ยบเขียวไปผลิตแปรรูปได้อย่างหลากหลาย เช่นใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร ทำเป็นอาหารกระป๋องอาหารแช่แข็งหรืออาหารสำเร็จรูป เช่นกระเจี๊ยบเขียวอบแห้งหรือนำไปใช้ในเขตอุตสาหกรรมขนมหวาน รวมไปถึง อุตสาหกรรมเครื่องหอม อุตสาหกรรมยา เช่นการ ทำเป็นผงยา และแคปซูลค่ะ แหล่งอ้างอิง สรรพคุณและประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวนะคะ นิตยสารหมอชาวบ้าน เว็บไซต์สำนักงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามกุฎราชกุมารี รายการสาระความรู้ทางการเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ เว็บไซต์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เมื่อทราบประโยชน์และสรรพคุณของกระเจี๊ยบเขียวแล้วนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะมาทำเมนูกระเจี๊ยบเขียว ให้ FC ของแม่มะลิซ้อนได้ดูกัน ว่าการลวก ผลของกระเจี๊ยบเขียวรับประทานนั้นทำอย่างไร ขั้นแรกเมื่อเราได้ผลกระเจี๊ยบเขียวมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ต้องขอประทานโทษไฟฟ้า ดับค่ะ หลอดไฟเสียบริเวณอ่างล้างผักนะคะ ทำให้แสงไม่พอ หลังจากล้างแล้วก็มาตัดหัวตัดท้ายออกมาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ตัดหัวของกระเจี๊ยบเขียวตัดท้ายของกระเจี๊ยบเขียวออกเนี่ยเห็นไหมคะ เหลือนี้ตรงนี้ไม่ทิ้งนะคะ เอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด พอเดือดเสร็จก็นำกระเจี๊ยบเขียวที่เราหั่นลงไปลวก ลวกไม่ต้องลวกนานนะคะ ไม่เช่นนั้นเป็นยางยืดจะกินยาก ก็พอน้ำเดือดปุ๊บ นำกระเจี๊ยบเขียวลงปั๊บเนี่ย ให้นับ 1 ถึง 10 ในใจค่ะ แล้วก็ตักขึ้นเลย จะทำให้รับประทานง่ายไม่เป็นเมือกมาก เพราะว่าผลของกระเจี๊ยบเขียวจะเป็นเมือกนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนตักขึ้นเลยนะคะ เดือดแล้ว เรียบร้อยค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็จะมารับประทานกระเจี๊ยบเขียวกับน้ำพริกปลาย่าง แล้วก็มีคั่วหมูผัดบวบนิดหน่อยอยู่ในจานข้าว เป็นเมนูสุขภาพนะคะ วันนี้ ในจานผัก ที่อยู่ข้างๆกระเจี๊ยบเขียวก็จะมีมะเขือเทศราชินี แตงกวา แล้วก็ถั่วพูนะคะ รับประทานแบบนี้ก็ได้สารอาหารครบได้ประโยชน์จากกระเจี๊ยบเขียว ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกสรรพคุณของกระเจี๊ยบเขียว ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียว และมาบอกวิธีการ ลวกกระเจี๊ยบเขียวกินกับน้ำพริกนะคะ เมนูของกระเจี๊ยบเขียวมีหลายเมนูก็เดี๋ยวก็ทยอยศึกษากัน สำหรับวันนี้ แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
จับหน่อย จับหน่อยเนี่ย จับหน่อย